สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2020 นะคะ แล้วก็เป็นวันทหารผ่านศึกของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาวันนี้อยู่ที่ 10,471,607 คนนะคะ ยอดผู้เสียชีวิต 244,764 คนแล้วค่ะ โดยปลายสัปดาห์นี้นะคะ ที่จะถึงนี้แคลิฟอร์เนียและเท็กซัสจะมีผู้ติดเชื้อโควิดครบ 1 ล้านคนนะคะ หมายความว่าทั้ง 2 รัฐจะมีรัฐละ 1 ล้านคนแล้วที่ติดโควิด น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะ พูดถึงโควิดก็พูดถึงการใส่หน้ากากนะคะ ตอนนี้หน้ากากอนามัยของเราที่ใส่กันอยู่เนี่ยกำลังทำลายสิ่งแวดล้อมโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเรามีภาพมาให้ดูค่ะ นี่เป็นภาพของเจ้านกนะคะที่มันเดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันโดนหน้ากากอนามัยมัดตัวอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็รูปนี้นะคะ นี่มันเดินไม่ได้ แล้วก็รูปนี้เป็นรูปที่พวกเราทิ้งกันนะคะ แบบนี้ด้วยความประมาท แล้วก็รูปนี้หมอกำลังจะเอาตัวมันนะคะ ออกมาจากหน้ากากอนามัยที่มันโดนมัดอยู่ค่ะ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้ผู้ฟังนะคะทำลายหน้ากากอนามัยให้ดีซะก่อนที่คุณจะทิ้งนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไปเบียดเบียนพวกเจ้าสัตว์พวกนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะนี่ก็ขอให้เตือนกันนิดนึง มาถึงเฮอริเคนค่ะ จะมีเฮอริเคนอีตานะคะ จะ make a landfall ที่ฟลอริดาวันนี้พรุ่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็ขอให้พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในฟลอริดารักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ซึ่งเราคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเฮอริเคนตัวสุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้แล้วนะคะ เพราะว่าซีซั่นเฮอริเคน season จะหมดวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้อเมริกาก็ได้ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 46 แล้วนะคะ ก็คือลุงโจไบเดนค่ะ เราก็เห็นมีคนไทยหลายคนนะคะ เขียน congratulations ให้กับลุงโจก็คือแสดงความยินดีแต่ว่าหลายคนเขียนผิดนะคะคำว่า congratulations ภาษาอังกฤษจะต้องเติม s เสมอนะ เราเห็นหลายคนโพสต์ congratulations แต่ไม่เติม s นะคะ ที่ถูกต้องคือการแสดงความยินดีในภาษาอังกฤษต้องมี s นะคะ congratulations แบบนี้ค่ะ ทีนี้ที่เราบอกว่าเป็นว่าที่ก็เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการประกาศออกอย่างเป็นทางการตามตารางก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรนะคะ วันที่ 8 ธันวาคม ทุกรัฐจะต้องประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ แล้ววันที่ 14 ธันวาคมจะมีการประชุมคณะเลือกตั้งนะคะ ให้ลงคะแนนประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการนะคะ แล้ววันที่ 6 มกราคมปี 2021 ค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะเลือกประธานาธิบดีและวุฒิสภาจะเลือกรองประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการค่ะ แล้ววันที่ 20 มกราคมปี 2021 จึงจะมีพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่อย่างเป็นทางการ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เป็นกรณีปกติค่ะแต่ปีนี้มันมีปัญหานะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ให้เบาะแสเกี่ยวกับความผิดปกติในการเลือกตั้งเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ ผู้ให้เบาะแสภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า whistleblower ค่ะ คุณจะเห็นคำนี้นะคะในข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ คำว่า whistle นะคะไม่ออกเสียงตัว T นะคะ ตัวมันเฉยๆเนี่ย whistle จะแปลว่านกหวีดค่ะ ส่วนคำว่า blower จะแปลว่าผู้เป่านะคะ whistleblower ก็แปลว่าผู้เป่านกหวีด จริงๆแล้วก็จะแปลว่าผู้ให้เบาะแสนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือมีผู้ให้เบาะแสเข้ามาหลายต่อหลายรัฐนะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ได้ฟังสัมภาษณ์จากทนายรูดี้นะคะ ซึ่งเป็นทนายของทางทรัมป์แคมเปญบอกว่าจะมีการยื่นฟ้องทั้งหมด 6 รัฐนะคะ ก็คือนิวเจอร์ซีย์โทษทีค่ะ เนวาดา แอริโซนา เพนซิลเวเนีย วิสคอนซิน มิชิแกน แล้วก็จอร์เจียนะคะ ซึ่งเป็น 6 รัฐที่เป็น swing state แล้วก็มีปัญหา โดยที่ทาง ทนายบอกว่ามันจริงๆ แล้วมันมีปัญหามากกว่านั้น แต่ถ้าเกิดมีหลักฐานเพิ่มเติมอาจจะไปจบกันอยู่ที่ 8-12 รัฐในการฟ้องร้องนะคะ โดยที่ฉาวโฉ่ที่สุดอยู่ที่เพนซิลเวเนียค่ะ โดยมีพยานมากกว่า 55 ปากตอนนี้ พร้อมที่จะไปให้ปากคำในศาลนะคะ แล้วก็ศาลสูงของรัฐเพนซิลเวเนียตอนนี้ก็ให้มีการแยกนับคะแนนออกจากกันค่ะ โดยที่คะแนนที่นำมาหลังจาก 2 ทุ่มของวันที่ 3 พฤศจิกาให้แยกนับไปนะคะ คือตอนนี้ในเพนซิลเวเนียยังนับอยู่ แต่ว่าไอตัวที่นับไปแล้วตอน 2 ทุ่มและก่อน 2 ทุ่มของวันที่ 3 พฤศจิกาจะอยู่อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่นำเข้ามาใหม่หลัง 2 ทุ่มของวันที่ 3 พฤศจิกาจะนับแยกออกจากกันและให้นำไปอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ บุรุษไปรษณีย์นะคะชื่อนายฮอปกินส์นะคะจากเพนซิลเวเนียก็มาเป็นพยานให้ปากคำอีกเช่นเดียวกันนะเขียนมาในเป็น affidavit เลยนะคะ ก็คือเป็นหลักฐาน ยืนยันว่า supervisor ของเขาสั่งให้มีการ backdate ballots นะคะก็หมายความว่าประทับตา ballots นะคะที่เข้ามาสายให้ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ โดยหนังสือพิมพ์ Washington Post บอกว่าตอนนี้เขากลับคำให้การนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวทำคลิปออกมายืนยันว่าเจ้าตัวไม่ได้กลับคำให้การและจะไปให้การในชั้นศาลนะคะ แล้วตอนนี้มีญาติผู้เสียชีวิตอีกหลายรายค่ะ แจ้งเข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมกับเอา death certificate หรือว่าใบมรณบัตรของญาติผู้ตายเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยมายืนยันนะคะว่าญาติของเขานั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่ามีบัตรว่าได้มีการไปลงทะเบียนและมีการทำการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์จากเท็กซัสค่ะ โดนจับกุมไปแล้วนะคะ โดยถูกตั้งข้อหา 134 กระทงค่ะ อันนี้โดนจับไปเลยนะคะ เธอชื่อว่าเคลลี่บรันเนอร์ค่ะ ทำงานอยู่ที่ Maxia State Supported Living Center ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์ดูแลผู้พิการทางสมองและการบกพร่องทางปัญญานะคะ โดยเธอได้ไปลงทะเบียนเลือกตั้ง แล้วก็ไปทำการโหวตนะคะ ให้กับผู้พิการทางสมองนั้น 67 คนโดยที่ปราศจากความยินยอมจากเจ้าตัวนะคะ โดยทางกฎหมายของรัฐเท็กซัสเนี่ยคนที่จะยินยอมได้จะต้องเป็นลูกหรือว่าเป็นคู่สมรสของผู้พิการทางสมองเหล่านั้นค่ะ และที่สำคัญก็คือผู้พิการทางสมองเหล่านั้นหลายคนนะคะ ถูกศาลสั่งให้เป็นผู้ที่ไร้สมรรถภาพนะคะ ดังนั้นก็คือเขาไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้ แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ไปเลือกทำการเลือกตั้งแทนให้นะคะโดยถ้าเกิดว่าเป็นไปตามข้อกล่าวหาเธอจะถูกจำคุกเป็นเวลา 10 ปีค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็มีการ เช็คกลับไปที่ nursing home ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีผู้แจ้งเบาะแสมาว่า nursing home ต่างๆ นั้นมีการลงทะเบียนให้กับผู้ป่วยค่ะสำหรับคนไทยที่อาจจะไม่ทราบนะคะ nursing home ก็เป็นสถานพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยแล้วก็คนชรานะคะ หลายคนก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็จะเข้าไปอยู่ใน nursing home นะคะ ซึ่งก็จะมีคนช่วยให้ความดูแล ซึ่งตอนนี้เขากำลังเช็คไปทาง nursing home หลาย ๆ แห่งทั้งในรัฐเพนซิลเวเนียแล้วก็ swing state และอีกหลายรัฐนะคะที่ได้รับการแจ้งเข้ามาว่าผู้ป่วยบางคนนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ว่ามีบัตรเลือกตั้งของเขาถูกส่งไปว่าเขาไปเลือกตั้ง จึงมีการตั้งคำถามว่าใครช่วยเขาในการลงทะเบียนและเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาได้รับการเขาหมายถึงว่าเขาได้ทำการเลือกตั้งไปนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบระบบ Dominion Voting System ค่ะ ซึ่งเป็นระบบการนับคะแนนนะคะ ซึ่งตอนนี้มันมีปัญหาอย่างใหญ่ ๆ เลยที่รัฐมิชิแกนนะคะ มันมีการเขาเรียกว่าระบบขัดข้องค่ะในการนับคะแนน ซึ่งระบบนี้มันติดตั้งในการนับคะแนนอีกหลาย ๆ รัฐนะคะ ซึ่งทาง Trump Campaign ก็จะต้องส่งคนเข้าไปตรวจสอบรวมไปถึงมีการฟ้องร้องในเรื่องของการไม่ให้คนที่เป็นผู้สังเกตการเข้าไปดูในระหว่างการนับคะแนนด้วยแล้วก็มีผู้แจ้งเข้ามานะคะว่าคูหาหลายคูหานั้นให้ผู้ลงทะเบียนเขาเรียกว่าผู้ที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยใช้ปากกาที่เป็นปากกา Sharpie แบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้สีดำกับสีน้ำเงิน เราไม่มีให้ดูนะคะ เรามีแต่สีนี้เป็นตัวอย่างให้ดูพอเปิดออกมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะปากกาหมึกซึมแบบนี้ พอ ฝนเข้าไปแล้วในการเลือกตั้งเนี่ยเครื่องมันไม่อ่านค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาลงทะเบียนไว้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ว่าสมมติว่าคุณไปเลือกตั้งแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดผลการเลือกตั้งของคุณเนี่ยมันได้รับการยอมรับมันจะขึ้นมาในแอปพลิเคชันว่า accept แล้วนะคะ ก็คือผลการเลือกตั้งของคุณได้รับการยอมรับ แต่ปรากฏว่ามันเครื่องมันไม่ได้อ่านนะคะพอเขาไปเช็คในแอปพลิเคชันเนี่ยมันปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำการเลือกตั้งนั่นเองนะคะเขาก็มีการยื่นฟ้องกับเรื่องตรงนี้ด้วย รวมไปถึง ทางฝั่งของลุงโจไบเดนเนี่ยออกมาเรียกร้องว่าให้มีการ count every vote ค่ะ ก็หมายความว่าให้นับทุกคะแนนนะคะ เราเข้าใจว่าลุงโจคงหมายความว่า ผู้ที่เขามีสิทธิ์มีเสียงไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยก็ควรจะต้องนับเขา เขาควรจะได้รับคะแนนเสียงในการนับด้วยนะคะ แต่ทีนี้มันก็ตีความได้อีกความหมายหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าถ้า count every vote หมายความว่าให้เขาบัตรผี บัตรเขย่ง บัตรสาย บัตรปลอมด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ทาง Trump Campaign ก็จะนำมาใช้ขึ้นสู่ศาลค่ะว่าจริงๆแล้วมันควรจะต้องใช้คำว่า count every legal vote หรือเปล่า หมายถึงนับทุกคะแนนที่เป็นคะแนนที่เป็นคะแนนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะนำมาใช้ในการต่อสู้เคสของเขาค่ะ โดยที่หลายประเทศตอนนี้ก็ยัง แสดงเขาเรียกว่าสงวนท่าทีนะคะยังไม่แสดงความยินดีกับลุงโจซึ่งมีหลายๆประเทศแสดงความยินดีไปแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีประเทศหลายๆประเทศเช่นรัสเซียบราซิลเม็กซิโกตุรกีแล้วก็แม้แต่ไชน่านะคะยังไม่แสดงความยินดีเขาบอกว่าขอให้รอไปก่อนนะคะจนกว่าจะมีการ สั่งเป็น officially หมายถึงว่าศาลสั่งว่าใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงแล้วจึงจะมีการแสดงความยินดีค่ะทีนี้คราวนี้เราคิดว่ามันคงจะเป็นมหากาพย์ที่ยาวนานต่อไปนะคะเพราะว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยการต่อสู้ข้อพิพาทระหว่างประธานาธิบดีบุชกับรองประธานาธิบดีอัลกอร์ในปี 2000 เนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเขาเรียกว่าข้อพิพาทแค่รัฐเดียวคือที่รัฐฟลอริดาใช้เวลาในการตัดสินถึง 37 วันนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยมีการฟ้องร้องกันหลายรัฐนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องกินเวลาเป็นเดือนก็ได้ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะโดยวันที่ประกาศผลเนี่ยวันที่ 6 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะอันนี้จากทาง Fox นะคะเขาประกาศผลว่าลุงโจได้ 290 เสียงนะคะส่วนประธานาธิบดีทรัมป์อยู่ที่ 214 นะคะซึ่งถ้าเกิดใครได้ 270 ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะอันนี้คือวันที่ 6 แต่เมื่อเช้าเราเช็คดูของทาง CNN นะคะทาง CNN เอาคะแนนออกนะคะของบางรัฐนะคะเพราะว่าบางรัฐเนี่ยมันมีปัญหาอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ recount หรือว่าการนับคะแนนใหม่นะคะซึ่งตอนนี้ลุงโจอยู่ที่ 279 ทรัมป์อยู่ที่ 214 ถ้าเกิดเอาเพนซิลเวเนียออกอีกรัฐหนึ่งนะคะก็จะต้องลบไปอีก 20 นะคะลุงโจก็จะยังไม่ถึง 270 นะคะซึ่งตรงนี้ก็ดูไปก่อนแต่เมื่อเช้านี้ก็คือคะแนนมันยังอยู่ที่ตรงนี้นะคะก็ต้องดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งตอนนี้ความซวยสุดๆก็มาตกอยู่ที่ประชาชนนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดติดกัน 10 ล้านเคสแล้วหน้าหนาวมันก็กำลังจะมาด้วยนะคะแล้วก็สิ้นปีนี้เงินช่วยเหลือต่างๆมันก็กำลังจะหมดสิ้นลงซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นมีได้ยินใครพูดถึงเรื่องของการแจกเงินการให้ stimulus paycheck การแจกเงิน 1,200 อะไรต่างๆนี้ก็ดูเงียบๆไปนะคะ ทีนี้ มีประกาศนะคะวันที่ 14 พฤศจิกายนตอนเที่ยงนะคือเสาร์ที่จะถึงเนี้ยนะคะเขาจะมี กิจกรรมที่เรียกว่า March for Trump นะคะหมายถึงว่าจะมีการออกมาแสดงพลังสนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์นะคะทั่วประเทศโดย Headquarter จะอยู่ที่วอชิงตันดีซีตอนเที่ยงนะคะของเวลาท้องถิ่นนะคะทั่วประเทศส่วนใหญ่เขาจะไปจัดกันที่ State Capitol นะคะดังนั้นร้านอาหารร้านไหนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเดี๋ยวเราจะแปะ ที่อยู่นะคะว่าเขาจะไปที่ไหนบ้างในความเห็นที่1นะคะคุณจะได้เตรียมตัวเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปกันน้อยก็ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเขาออกไปกันเยอะเนี่ยคุณจะได้จัดแจงตารางว่าถ้าเกิดคนออกไปเดินกันเยอะเนี่ยนะคะเดินขบวนกันเยอะคุณจะมีปัญหาด้านการส่ง Delivery หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปส่งพวกอาหารอะไรเงี้ยก็เช็คดูด้วยนะคะว่าเส้นทางที่เขาจะไป เดินขบวนกันเนี่ยมันจะเป็นการทำให้คุณส่งอาหารยากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ดูด้วย ทีนี้มีคนถามว่าไอ้เรื่องของวัคซีนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าเห็นประกาศว่ามัน effective ไป 90%แล้วมันควรจะได้ภายในสิ้นปีนี้หรือเปล่าสำหรับเราเราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าเราดูมันโหนกระแสไปนิดนึง มันดูเหมือนกับโอ้โห มาช่วงเลือกตั้งพอดีเลยอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับตรงนี้นะ เราว่ามันเป็นการโหนโหนยังไงก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของ Work and Travel ค่ะ มีคนส่งโพสต์หนึ่งมาให้เราดูนะคะ ว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะเพิ่งกลับมาจาก Work and Travel ที่อเมริกาแล้วไปโพสต์ว่าเธอเนี่ยมาทำงาน 2 เดือนครึ่ง ได้เงิน 550,000 บาท ก็คือ 2 เดือนเธอได้ 18,000นะ ตกเดือนละ 9,000 เหรียญนะคะ โดยมีคนกดไลค์ 6,000 คนกดแชร์ไปแล้ว 20,000 กว่าแชร์นะคะ เอาแล้วแชร์มาให้เราดูด้วยนะคะ ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าพี่อย่างนี้เป็นไปได้จริงหรือนะคะ อันนี้ที่เราจะพูดในวันนี้ไม่ได้เป็นการ discredit เจ้าของโพสต์นะคะ แต่ว่าเราก็มีคำถาม เธอบอกว่าเธอมาที่เมือง Wildwood รัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะทำงาน 3 job ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึง 29 สิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงโควิดพอดีเลยนะคะ Job ที่ 1 เธอมาทำที่ McDonald's ค่ะ สาขา Seaview ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ ตำแหน่งเป็น cook อัตราเงินได้ 12 เหรียญต่อชั่วโมง และ OT ได้ 16 เหรียญต่อชั่วโมง เธอบอกเธอทำได้ 2 สัปดาห์ เธอก็ได้ละ 1,000 เหรียญนะคะ โดยที่เธอทำ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เริ่มทำตั้งแต่ตี 5ถึงบ่าย 2ค่ะ พอเลิกจากงานบ่าย 2 เสร็จเธอก็วิ่งไปทำ job ที่ 2 ที่ Pasta Wildwood ค่ะ ที่เมืองนิวเจอร์ซีย์เหมือนกันนะคะ โดยตำแหน่งเป็นเด็กเก็บโต๊ะค่ะ เป็น busser ไม่ใช่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะ เป็นเด็กเก็บโต๊ะนะ อัตราค่าชั่วโมงเธอได้ 3 เหรียญ50 เซนต์นะคะ ต่อ 1 ชั่วโมงบวกกับทิปค่ะ แต่เธอบอกว่างานสบายรายได้ดีนะคะ ส่วนมากเธอได้ 120 แล้วช่วงหลังๆ busy มากเลย เธอได้ 190 เหรียญนะทุกวันเลยนะ สูงสุดเธอได้ 300 เหรียญเนี่ยเป็นเงินสดๆเลย เธอทำตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็งานที่ 4 นะคะ เธอไปทำที่ Dunkin' Donut ค่ะ ที่ Boardwalk New Jersey นะคะ ตำแหน่ง Food and Beverage ค่ะ อัตราได้ชั่วโมงก็ 12 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเธอบอกว่าเธอทำแค่ 4 วันเอง อันนี้ก็ได้ 200 เหรียญ จริงๆ หลักๆ ก็คือตอนเช้าวิ่ง McDonald's ตอนเย็นไปร้านพาสต้า แต่คำถามของเราก็คือทำงานได้เดือนละ 9,000 เหรียญ มันเป็นไปได้เหรอ ถ้าอยากจะถามคนที่อยู่นิวเจอร์ซีย์นะ มิถุนาสิงหาเนี่ย ร้านเขาเปิดให้คนไปนั่งในร้านด้วยเหรอ 2 ก็คือช่วงนั้นนิวเจอร์ซีย์มัน hit hard ไม่ใช่เหรอ แบบมันค่อนข้างจะมีโควิดเยอะพอๆกับนิวยอร์กเลย ร้านเขา busy ขนาดนั้นเลยเหรอ ให้คนเข้าไปกินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเด็กเก็บโต๊ะเนี่ยนะคะเขาจะเอาเปอร์เซ็นต์จากเด็กเสิร์ฟสมมุติว่าเด็กเสิร์ฟได้100เด็กเก็บโต๊ะได้30นะโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 30% น้องบอกว่า ถ้าทิปดีๆก็ได้ถึง300ก็แปลว่าถ้าเกิด 30% ของ300เด็กเสิร์ฟจริงๆจะได้วันหนึ่ง1,000เหรียญแล้วก็ให้เธอ300เหรียญเป็นเด็กเก็บโต๊ะมันมีความเป็นไปได้หรือในช่วงโควิดเนี่ยนะ มันเป็นไปได้เหรอ อันนี้อย่างที่บอกก็คือไม่ได้คิดว่าจะ discredit ให้ใครแต่หลายคนที่อ่านเนี่ยก็เริ่มตื่นตะลึงเริ่มรู้สึกมีความฝันปีหน้าฉันจะมาเป็นเด็กเก็บโต๊ะแล้วก็มาทำงานแมคโดนัลล์ที่นิวเจอร์ซีย์เพราะว่า2เดือนได้ 500,000 4 เดือนมันก็ต้อง1ล้านใช่ไหม6เดือนมันก็ต้อง1.5 ล้าน8เดือนก็2ล้านถ้าทำปีหนึ่งมันก็ต้องได้3ล้านคิดเป็นเงินอเมริกันก็ต้องได้ปีละ100,000เหรียญ เราอยากจะให้คุณคิดให้ดีแล้วก็ถามคนที่อยู่ที่นี่ด้วยว่าคนที่เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วว่าเด็กเก็บโต๊ะหรือร้านแมคโดนัลล์ก็ตามเนี่ย เขาทำงานได้เดือนละ 9,000 เหรียญหรือว่า2เดือน 18,000 เนี่ยอย่างที่น้องผู้หญิงคนนี้เขาเขียนจริงๆหรือถ้าเกิดทำงานแมคโดนัลล์แล้วก็เก็บโต๊ะเนี่ยได้ปีละ100,000เหรียญเราคิดว่าเราจะไม่ทำ YouTube แล้วล่ะเราจะลาออกจากงานด้วยแล้วเราก็จะไม่เรียนหนังสืออีกต่อไปเราว่าเราจะไปเป็นเด็กเก็บโต๊ะดีกว่านะคะขอให้คุณคิดให้ดีนะนี่มันช่วงโควิดนะมัน make money ได้ขนาดนั้นจริงๆหรือเราไม่รู้ว่าน้องเขาเขียนอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วยเหตุผลเพราะอะไรนะคะแต่มันก็มีอะไรที่น่า concern ด้วยเหมือนกันว่ามันมีความเป็นไปได้จริงหรือนะคะขอให้คุณคิดให้ดีนะคิดหลายๆชั้นก่อนที่คุณจะเชื่อนะคะเพราะตอนนี้ไอ้ Work and Travel มันเริ่มที่จะโฆษณาอีกแล้วนะรับเด็กอีกแล้วนะคะดังนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อนะอันนี้ที่ไม่ได้บอกว่าน้องเขาโกหกนะแค่ถามดูว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ